เมื่อชุดยูโรตัวใหม่ของเรามา เราจึงจำเป็นต้องไป test ไป test ที่สันติจงเจริญการช่างกันเลยนะครับวันนี้เพื่อจะได้รู้ว่าเสายูโรตัวใหม่ของ 3D ALUMINIUM เนี่ยสามารถใช้แท่นปั๊ม
ใช่ใช่ครับ
มุมสปิกอตของยูโรทั่วไปได้หรือไม่นะครับ อ่าทีนี้ลองเสียบมุมเลย
โอ้ตายนิดหน่อยแต่ไม่ต้องหลุดนะ
อ่า อันนี้ก็คือคลายให้หลวมๆนิดนึงเพื่อสะดวกในการยัดนะอ่า
อ่าใช่ ใช่
ยัด ยัดกึ๊บนี่มันจะหลวมๆแบบนี้
ปึ๊บ ใช่
เสร็จปุ๊บอัดหกเหลี่ยมมันจะดูดเข้าหากัน
ถูกต้อง
อัดหกเหลี่ยมปุ๊บดูดเลย
แน่นแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กครับแน่นปึ๊กเห็นไหม
อืม สรุปตัวนี้ผมเอาไปก่อนเลยเลยไหมแล้วค่อยเปิดใบเสนอราคา
ได้ ได้ได้ได้
อ่านี้ตัวรุ่นใหม่เนาะเขี้ยวมันจะเรียบๆแบบนี้
ได้ ครับผมใช่
อ่าแต่ว่าปกติเราคว่ำเขี้ยว
ใช่นี่นี่หงายขึ้น
อันนี้เป็นหงายเขี้ยวแทน เห็นไหม
ครับผมใช่ครับ
สับปุ๊บเขี้ยวจะงอไหมเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า
ครับผม
เอาดูครับเขี้ยวงอไหมเขี้ยวบี้ไหมอ่ามันก็โอเคนะ
ครับโอเคครับ
พอจะยัดสักหลาดยัดยางได้อยู่
ครับผมยัดยางได้จะให้ดีนะเอายางยัดก่อน
เอายางยัดก่อนแล้วสับ
ใช่ครับ
โอ้นี่เทคนิคใหม่
ใช่ครับต้องยางยัดก่อนสักอ่าสักหลาดใส่ก่อนยางใส่ก่อนแล้วก็สับเลยไงอย่างเงี้ยใช่ครับมันจะตรงเป๊ะๆเลยอย่างนั้น
จากผู้ผลิตเครื่องมือ สับเลย อืม หนีบยางในตัวด้วย
เนี่ยมียางในตัวด้วย
ร้านไหนมีผลิตภัณฑ์ของสันติบ้างช่วยคอมเมนต์โชว์รูปให้ผมหน่อยนะครับ